วันนี้นะคะนิวพลัสเข้ามาเยี่ยมสวนนะคะ ติดตามดูผลงานนะคะ หลังจากที่ลูกค้ามีโอกาสได้ใช้ไปแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากนะคะ ลูกค้าก็ประทับใจมาก เดี๋ยวมาฟังความประทับใจจากลูกค้าของเราว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าอยู่ที่ไหน
ครับผม
ภาษาอีสานเลย
นายอารันนะครับบุตรดีจีน หรือคนตำบลคำดวง เขาเรียกว่าพอแตงครับอยู่ตำบลคำดวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะยางของพี่มีปัญหาอะไรพี่
คืออย่างต้นนี้นะครับเนี่ยผมนะครับเพิ่นแนะนำนิ้วผัดนะครับเนาะเนี่ยตามเสียเพิ่นใส่มาเนี่ยนิ้วผัดนะครับ
นี่หน้าตายใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นนาตายครับนาตายมาหลายปีครับเบื้องหน้าก็ได้ครับเนี่ยกรีดไปอ้อม้ต้นครับมันบ่ให้น้ำยาง
โอ ซ้ายขวาหน้าหลังมีการแกะหมดนะคะแต่มันไม่ไหลไม่ซึมเลย
นะครับ ครับ นะครับ บ่ซึมนะครับสิบ่ออกเลยจางว่ามีได้ที่มันซึมก็ได้ประมาณจักซ้อนหนึ่ง
อ๋อค่ะทีนี้ตัดสินใจมาลอง
ประมาณนั้น ก็ตัดใจมาลองครับเพิ่นแนะนำให้ใส่5 กิโลแต่ผมก็ใส่2โปะยางเนี่ยประมาณ2โปะยางประมาณ 2 กิโล
ประมาณต้นนี้ 2 กิโล
ครับ ได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับกลับมากรีดครับอันนี้เป็นโปะที่2แล้วนะผมขายไปรอบนึงอันนี้รอบที่2นะครับ
ว้าว
ผมใส่มาเนี่ยประมาณเดือนนึงได้เดือนนึงแล้วนะฮะ
โอ้ เกินคาดนะคะเพราะปกติเราจะให้ใส่หน้าตายตายนึ่งเนี่ย
ครับ นานี่ก็ลงประมาณจากนี้มานี่บ่มีน้ำยางครับเนี่ยจากนี้มานี่ก็ของเขาได้2โปะแบบนี้แหละครับช่วงนี้
ค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลย ซึ่ง ไม่เคยได้น้ำยางขนาดนี้แล้วนี้2 โปะแล้วนะคะซองแบบเนี้ย2โปะแล้ว
ครับบ่เคยเลยครับ แม่นได้2
แต่ทีเนี้ย มาดูว่าการไหลดีจริงไหมทำไมถึงได้น้ำยางขนาดนี้จากที่ไม่เคยได้น้ำยางเนาะ
บ่มีเลยครับครับ
ประทับใจแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
ลองกรีดให้ดูเลยนะคะ ดูอาการไหลเลยค่ะไอ
เกิดความ
ประเภท
ประทับใจครับประทับใจ
ค่ะ
แต่ว่ามือนี้เอามา 10 สอบครับมือนี้
หน้าตาย ดูนะคะ
เอามาล่อง2 สอบที่แรก
ลอง 2สอบนะ4แถวนะคะขึ้นไปข้างบน
ครับ ล่อง4 แถวข้างบนยางน้อยๆครับยางแบบโอ้บืนตายมากยางเบิ่งสังเกตต้นยางครับโปะไงก็ต้นยาง
แล้ว ลองไป 2กระสอบนะคะแต่ตอนนี้เอามาเพิ่ม10เพราะว่าประทับใจแล้วนะคะกรีดเลยค่ะดูการไหลนะคะดูการซึมนะ
ครับ
ดูการซึมนะเปลือกอ่อนไหมคะ
อ่อนครับอ่อน
อุ้ยอุ้ยพลอยมากพลอยนิ่ม
นิ่มครับนิ่ม นะครับปันยางแบบสมบูรณ์สมบูรณ์เลยครับมันไหลมาเลย มันเป็นนาที่อัศจรรย์มากๆนะครับ
หน้าตายตายนึ่งนะคะต้นนี้
ครับยางตายหนึ่งที่บ่มีน้ำยางเลยครับ
หน้าตายตายนึ่ง ไม่มีน้ำยาง ได้ทีละช้อนนะคะแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะคะมีดเดียวเต็มถ้วยนี้นะคะมีดเดียวเต็มถ้วยนี้นะคะ
ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้
แล้วก็เม็ดไงครับหยดไงหยดไงครับ
ตอนนี้ 11 โมงนะคะ
แต่ว่าน้ำยางข้น ครับ
เมื่อคืนกรีดแล้วแต่
ครับ
วันนี้11 โมงมากรีดให้ดูใหม่ก็ยังไหลอยู่แล้วน้ำยางข้นมากอะเม็ดใหญ่
ครับเนี่ยอยู่หยดใหญ่ๆครับ
ข้นมาก การไหลของเขาเป็นไงคะนานไหม
นานๆครับนานเมื่อวานผมมาหยอดกด บ่ายโมงเนาะ
บ่ายโมงเกือบบ่ายสอง
บ่ายโมงหยดอยู่ เกือบบ่ายสอง
มาหยอดกรดก็ยังไหลอยู่ซึมอยู่
ครับยังหยดอยู่ครับยังหยด
ยัง
ฝากถึงชาวสวนหน่อย
ไร
ครับถ้าพี่น้องเข้านะครับ
พี่ ตัวที่แก้ปัญหาเนาะ
ตัวที่แก้ปัญหาให้นายางตายหนึ่งอันนี้คือประสบการณ์ผมก็ลองมาหลายแล้วครับ เย็ดมากกับเบิ้งสังเกตต้นยางผมมันส้มอยู่แล้วผมก็ลองมาหลายยี่ห้อที่เบิ้งมาแนะนำนะครับนะในสวน แต่กับบ่มีตัวไหนประทับใจเท่านิ้วพัดทั้งเพิ่น นะครับอันนี้ลองมากกับใส่เวลาประโดดครับ2 อาทิตย์ประมาณนี้
อยากแก้ปัญหา
ต้นยางตายหนึ่งเมื่อขึ้นมาให้แล้วก็ถ้าสมมติตายหนึ่งก็สังเกตไหมครับต้นน้อยๆนะ
อ่าฮะ
ประทับใจผมมากเลยสังเกตเบื้องต้นนะโบะใหญ่กว่าโบะใหญ่ก็ต้นยาง
ค่ะ
ที่ยางมาสมบูรณ์ถ้ายางสมบูรณ์ นะครับแปลงได้ดีสมบูรณ์เนี่ยผมว่ามันต้อง
ได้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะครับก็ฝากไว้ครับ
จ้ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ